บางคนได้สวดมนต์เนี่ย ประโยชน์ ยังไง มีประโยชน์ยังไงกันนะเขามองไม่ออกฮะ เขามองชาติเดียวนะ เขาไม่ได้มองภพชาติข้างหน้าเนาะ หลวงพ่ออธิบายชัดๆท่านบอกว่าเองสวดมนต์เนี่ยนะ เองอยู่กับพุทธมนต์เนี่ยนะ เองอยู่กับไตรสรณาคมเนี่ยนะ เองอยู่ตอนนี้ตอนนั้นอายุ29นะ เองอย่าไปไหน ไปทางโลกให้กลับมาไปทางโลกให้กลับมาไม่ต้องไปเรียนอะไรทั้งนั้นท่านบอก เขาว่าเองรวยแน่นะ รวยทรัพย์รวยบุญรวยความรู้รวยทุกอย่างท่านบอกถ้าเองเรียนไปเรื่อยๆเองจะรวยไปเรื่อยๆเราก็งงว่าเอ๊ะ มันต้องไปทำงาน ใช่ไหมล่ะ แต่ท่านว่าเองสวดไปเนี่ย ไม่ต้องไปทำอ่ะ มนุษย์เนี่ยมันมีอะไรมากมายเราท่านบอก เองมีอาหารมีที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่ม เองก็ตายแล้วท่านบอก ถ้าเองอยากดังนะท่าน แนะนำให้ตาสวดมนต์นี่แหละ อยู่กับพุทธมนต์อยู่กับไตรสรณาคมอยู่กับข้าอยู่แถวๆเนี้ยอยู่กับการแผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญไปนี่แหละ หลวงตาก็ทำอย่างที่ท่านอธิบายแหละ ตั้งแต่เจอท่านนะ ค่อยๆทำท่านบอกแต่อย่าหยุด เวลาคิดไปทางโลกเนี่ย ให้กลับมาอยู่กับข้าอยู่กับพุทธมนต์ ท่านบอกพุทธมนต์ไม่มีอะไรไม่มี มีโลกด้วยมีธรรมด้วย ในอนาคตเองแก่มานี่นะ เองจะรู้ ธรรมเข้าไปเรื่อยๆแล้วเองจะรู้โลก เพราะโลกกับธรรมมันอยู่ด้วยกัน เองเกิดมาเองก็รู้โลกแล้วล่ะ ความรู้สึกทางโลกตาหูจมูกลิ้นกายเองก็รู้แล้ว ความรู้สึกไง แต่ถ้าเองสวดมนต์เมื่อไหร่ความรู้สึกทางโลกหายเมื่อนั้น เองก็มีสายใยกับพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ เองจะสวดบทไหนเหมือนกัน ออกมาจาก พระนั่นแหละ มาจากพุทธธรรมสังฆะนั่นแหละบทสวดเนี่ย ประมาณนั่นแหละ อย่าไปนาน ท่านบอกอย่าให้ไปนาน ให้กลับมาอยู่กับพระไม่ต้องไปเรียนหลวงตาไม่เรียนเลยนะ <laughs> แล้วก็เองก็พิสูจน์เป็นระยะไปท่านบอก ถ้าเองพิสูจน์ไม่ได้เนี่ยเองขี้เกียจแน่นอน เองก็เข้าใจเรื่องนรกสวรรค์เองเข้าใจเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดเข้าใจเรื่องของกรรม เข้าใจว่าโลกเนี่ยไม่ใช่ของใคร สมบัติผัดกันชมไม่มีของใครเป็นของใคร พระพุทธเจ้าทุกองค์ท่านก็ไม่ได้เอาโลกนี้ไปด้วย ไม่ได้เอาไปด้วยไม่ได้เอาอะไรไปเลย เอาไปแต่ความรู้สึก ตอนที่ท่านปรารถนาเป็นพุทธะท่านก็ฝึกเรียน โลกไง เรียนมนุษย์โลก มนุษย์วิญญาณ สัตว์ทั้งหลายที่เวียนว่ายตายเกิดมันเป็นยังไง ท่านเรียนไง เรียนกี่ภพกี่ชาติอ่ะเรียนจนเข้าใจหมดเลยอ่ะ <laughs> ท่านถึงได้ตรัสรู้เป็นพระเจ้าไงองค์แรกนะพูดถึง ไปแล้ว ท่านไปแล้ว ประมาณไม่ได้ด้วยหลายองค์ด้วย พระเจ้าหลายองค์มากเลยประมาณไม่ได้ ไม่ได้กลับมาแล้วพูดถึง <laughs> ท่านก็ไม่ได้เอาอะไรไป เราต้องเข้าใจในโลกนี้ไม่มีใครเราไปได้นะว่าจะไปเถียงกันมากหรอก ให้มองตามสภาพของความเป็นจริงหลวงพ่อท่านบอก ไม่ต้องไปเถียงใครเลย ใครจะติดอะไรเรื่องของเขาไม่ได้เกี่ยวกับเรา ให้เรียนให้รู้แค่นั้นเอง รู้แล้วก็ไม่ต้องไปติด เพราะมันติดไม่ได้เนี่ย มีติดอะไรได้ไหมในโลกเนี้ย ไม่ได้ฮะ <laughs> ท่านให้ติดบุญ ท่านจะติดความสบาย ท่านให้ติดความเบา ท่านให้ติดความรู้ ประมาณนี้แหละ มันจะได้ไม่ ทำอันตรายต่อธาตุขันธ์ ไม่ทำอะไรต่อ ดินน้ำไฟลมที่เราควบคุมมันอยู่เนี่ย ถ้าเรานำของเสียอารมณ์เสียเข้ามาเนี่ยอันตรายนะฮะ อันตรายต่อธาตุขันธ์ มันจะ นำคลื่นที่เสียบริเวณนั้น เข้ามาหมดเลยนะ เพราะนั้นโลกนะมันก็เกิดจากพวกนี้แหละ เกิดจากอารมณ์เราเนี่ย พูดถึงนะ ถ้าเข้าใจจริงๆเนี่ย ท่านก็จะไม่กลัวการเวียนว่ายตายเกิด ไม่กลัวเลย เพราะมัน ตายแล้วเกิด <laughs> เพราะมันตามสภาพตามธรรมชาติ เนี่ยตามสภาพของความเป็นจริงใช่ไหมล่ะ ทีนี้ถ้าเราฝึกไว้เนี่ยเราก็จะกำหนดได้ละ เราจะเกิดหรือไม่เกิดเกิดแล้วเราจะเอาหน้าตาแบบไหนก็ได้ จะเอาขี้เหร่ก็ได้ จะเอาหล่อหล่อก็ได้จะเอาสวยก็ได้